ขยับสูงจากเมื่อวานขึ้นมาประมาณ 10 กว่า US แต่ก็อย่างที่ดิฉันบอกคือไปติดแนวต้านแถว 1,750 ยังไปไม่ถึง ก็แถวนี้น่าจะเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างแข็งแรง
อืม
ถ้าถามดิฉันเองเนี่ยวันนี้เนี่ยดิฉันก็มองว่ามันก็ยังคงแคปอยู่แถวนี้ระหว่าง 1,700 ถ้วนๆกับ 1,750 เพราะฉะนั้นนักลงทุนถึงจังหวะ2จังหวะนี้ก็น่าจะขายที่จุดขายแล้วก็ซื้อที่จุดรับอะค่ะ
อืม อืมก็คือถ้าเข้าใกล้1,750ก็น่าขาย
น่าจะขายก่อนค่ะใช่ค่ะ
อ๋อครับแล้วแต่ถ้า
คือเรายังมองว่าโอกาสที่จะผ่านยังไม่เห็น เพราะว่าเมื่อวานจากการประชุมของ ECB เนี่ย
อืม
แนวโน้มปัญหาของทางกรีกเนี่ยก็ยังยืดเยื้อ เพราะว่ากรีกเนี่ยจะมีนโยบายรัดเข็มขัด แต่ประชาชนไม่ยอมก็มีการประท้วงตราบใดถ้าซีกยุโรปเนี่ยกรีกยังไม่แข็งแรงยูโรยังอ่อนอยู่มันก็ไม่สามารถผลักให้ทองคำไปต่อได้
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมองว่าตอนนี้อาจจะเป็นการรับข่าวสั้นๆ
อืม
ถ้ากรีกยังไม่สามารถ solve ปัญหาได้ ทองก็จะน่าจะรับต้านอยู่ประมาณ 1,700 1,750 แถวนี้จนกว่า ถ้าสามารถเคลียร์ปัญหาทางกรีกได้แล้วเยอรมันกับฝรั่งเศสยอมแล้วที่จะให้กรีกกู้พร้อมกับ IMF ตรงนั้นถ้าหลังจากกรีกได้เงินกู้เข้ามาแล้วเนี่ย โอกาสที่ทองคำอาจจะผลักตัวสูงขึ้นไปก็น่าจะมีค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
แล้วก็ธนาคารกลางสหรัฐประชุมผลออกมาเป็นยังไงบ้างครับเมื่อวานนี้
ก็ไม่มีนโยบายอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็ยังคงนโยบายที่อัตราดอกเบี้ยระดับต่ำคือ
อืม
0.25% ก็ยังเหมือนเดิม แต่อย่างไรก็แล้วแต่คงต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะต้องมีการเสริมสภาพคล่องมากขึ้น
อืม
เพราะว่าของทางนี้เนี่ยยังไงเขาก็จะต้องมีการอัดเงินเข้ามาในระบบ เพียงแต่ว่าเชื่อว่าลักษณะการที่จะพูดอะไรที่มีผลกระทบกับเศรษฐกิจเนี่ยคงจะไม่ทันทีอาจจะรอจนนาทีสุดท้าย ซึ่งนโยบายนั้นจะออกมาแล้วถึงจะเริ่มพูดอะค่ะ
อืมนะครับแล้วก็ตอนนี้ต้องรอการประชุมวันนี้มีการประชุมกลุ่ม
ค่ะ
G20 ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะวันสองวันวันนี้กับพรุ่งนี้
อืม
แต่เชื่อวันนี้คงจะไม่มีอะไรออกมามาก
อืม
น่าจะหลังจาก final แล้วประชุมวันสุดท้ายอาจจะมีการมาพูดอะไรบ้าง แต่เราเชื่อว่านโยบายของ G20 โดยหลักๆ ส่วนใหญ่น่าจะคุยเกี่ยวกับการช่วยเหลือทางกรีกหรือทางซีกยุโรป เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า นโยบายของ G20 สามารถ support ให้สนับสนุนให้เข้ามาช่วยทางกรีกได้มากขึ้น ก็น่าจะทำให้ยูโรแข็งขึ้นทองคำก็มีโอกาสที่จะผลักตัวต่อไปค่ะ
อืมนะครับก็ช่วงนี้ก็ส่วนใหญ่เป็นการเล่นเก็งกำไรช่วงสั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ เล่นในกรอบอะค่ะ
อ๋อ อืมเล่นในกรอบ
แต่ถึงเล่นในกรอบก็จะเห็นได้ว่าตั้งแต่วันจันทร์จนถึงปัจจุบันเนี่ย ทุกวันทองคำเหวี่ยงอยู่ประมาณ 40-50 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็ถือว่าเป็นกอบเป็นกำไม่น้อยอะค่ะถ้านักลงทุนรอจังหวะดีๆละเข้าอะค่ะ
อืม อืม อืมนะฮะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะทำกำไรได้ สัก
ค่ะ
20-30 เหรียญ 30-40 เหรียญนี่ก็ไม่น้อยนะฮะ
ได้ค่ะ ค่ะคือได้มาทั้งสองอย่างเลยเพราะว่าเมื่อวันจันทร์เนี่ยบาทแข็งอยู่ประมาณ 30.50 แต่ปัจจุบันเนี่ย 30.84 ซึ่งถ้าคนซื้อตอนแถว
อืม
30.50 แล้วซื้อตรงแถว 1,680 ก็ยังพอสามารถลุ้นที่จะขายถึงตอนนี้ก็ยังได้กำไรเยอะเยอะกว่า ตัวดอลลาร์อย่างเดียวเพราะได้อานิสงส์บาทมาอีก30กว่าสตางค์ค่ะ
ก็เรียกว่าการเก็งกำไรก็ยังคึกคักยังมีการเล่นสั้นอยู่
ยังมีโอกาสทำกำไรได้ค่อนข้างเยอะค่ะ
นะครับส่วนทองคำแท่งนี่ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ถ้าเป็น ทอง 96.5 นะคะอยู่ที่ 25,150 นะคะ
อ๋อ
ค่ะ
25150นี่เป็นราคาขายหรือเปล่าครับ
ราคารับเข้าแล้วก็ 25,250 เป็นราคาขายออกค่ะ
อ๋อรับเข้า เป็นราคาขายออกนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับก็เรียกว่าราคาอยู่
ค่ะ
25,000 ต้นๆนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วในช่วงน้ำท่วมอย่างนี้ทาง YLG ก็ยังไม่หยุดใช่ไหมครับมีซื้อขายตลอด
เราทำงานปกติค่ะปกติเลยค่ะเพราะว่าออฟฟิศเราก็ยังไม่ท่วมและลูกค้าส่วนใหญ่ที่อยู่ตามเยาวราชเขาก็ยังโอเคอยู่หรือว่าลูกค้าที่ซึ่งน้ำไม่ท่วมนักลงทุนก็ยังไม่เลิกลงทุนก็ยังลงทุนกันต่อไปเพราะฉะนั้นก็ยังยิ่งเหวี่ยงเยอะนักลงทุนก็เริ่มเข้ามากันค่อนข้างเยอะขึ้นนะคะ
อืม อืม เพราะว่า
ค่ะ
YLG อยู่ถนนนราธิวาสราชนครินทร์
ค่ะ
ก็น้ำไม่ท่วม
ก็ไกลน้ำนิดนึงโชคดีค่ะ
โชคดีนะฮะก็
ค่ะ
ครับก็ดีครับ ก็วันนี้คงเอาเท่านี้ก่อนนะครับคือขออนุญาตเท่านี้ก่อนขอบพระคุณมากครับคุณพวรรณครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอาละครับนั่นก็คือคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์จากบริษัท YLG นะครับเราก็จะเห็นได้ว่า